หวัดดีค่ะ หวัดดีซุมเจ้าดาวดาก Hi everything ค่ะ ผู้ใดคิดฮอดบรรยากาศครัวแบบนี้เนาะจ้า ครัวบ้านๆ กับน้อง Olive นะคะ พามาเฮ็ดแนวกินแลงคือเก่าเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้นะคะสิเป็นเมนูหยังนะคะ น้อง Olive สิพามาเบิ่งเลยจ้าพี่น้องขา ใส่ตองกระซอนปลาแดกนะคะ กระซอนปลาแดกกะสู้ชีวิตแฮงนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ น้ำโพดออกๆ นะคะ ต้มให้สุกเนาะ อันนี้นะคะ เฮากะสิปิ้งตับนะคะ โรยเกลือด้วยนะจ๊ะ ต้มสุกเรียบร้อยนะคะ ไวปานโกหกพี่น้องค่ะ ก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ แล้วก็ยั่วลงไปเลยค่ะ ยั่ว ยั่วให้มันแหลกนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจัก 3 ช้อนนะคะ มะเผ็ดคั่วเนาะนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบ ผงชูรสจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ หน้ากล้องสอง หลังกล้องหนึ่งทัพพีนะคะ <laughs> น้ำปลาแดกลงไปจ้า อันนี้ตื่มน้ำปลาแดกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่พอรสชาติใดให้พี่น้องตื่มเอาเลยเด้อค่ะ ขาดนัวเติมนัว ขาดเค็มเติมเค็มนะคะ แล้วก็ใส่หอมรวม ผักแพวจ้านะคะ ผักแพวนี่ใส่กลิ่นหอมเนาะ ใบยาวๆ นะคะ นี่ค่ะ แล้วแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ คำข้าวฮ้อนๆ นะคะ คุยปิ้งตับร้อนๆ โรยเกลือค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มากินนำกันจ้าพี่น้องค่ะ ล้อมวงกินข้าวคือเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้องค่ะ บรรยากาศในการกินข้าวก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะ ก็คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ พี่ๆ FC ที่อยู่ทางใกล้ทางไกลนะคะ ที่อยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ ต่างประเทศ กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ไสก็ตามแต่นะคะ ก็มากินข้าวนำกันเด้อจ้า นี่ค่ะ โบยเข้าไปหนึ่งคำนะคะ แล้วก็กัดหมากแตงเข้าไปหนึ่งจ้ะแม่จ้า มากินนำกันค่ะ เบิ่งโทรทัศน์ไปพร้อมนะคะ กินไปนำ เบิ่งโทรทัศน์ไปนำ บอกเลยแซ่บแซ่บ นัวนัว บ่แม่นนัวหยัง นัวผงชูรส <laughs> ผู้ใดกลืนน้ำลายอยู่หน้าจอกะ น้ำลายเหื่อยก็อดเอาซะก่อน หรือว่าสิมานั่งกินนำกันก็มาเด้อจ้า มาโลด ผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ น้อง Olive ก็ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามน้อง Olive ไปนำเด้อ แล้วก็ฝากกดคอมเมนต์น้อง Olive หลายๆ มักคลิปใด อยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดกะเม้นต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้อง Olive จะทำให้ดูนะคะ พี่น้องขา มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า สกลนครบ้านน้อง Olive ยินดีต้อนรับเด้อนะคะ พี่น้องอิ่มแล้วจ้า นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เหลื่อมเลยจ้า แซ่บหลาย ข้าวกะเหลื่อม อาหารกะเหลื่อม เฮากินหลายปานนี้กะ สิ่งที่สำคัญก็คือนะคะ หน้าท้องของเรานะคะ จะต้องไม่มีนะคะ นี่ค่ะ ใครคลี่ยากนะคะ หรือว่าหน้าท้องใหญ่ หน้าท้องโย้ นี่ค่ะ เฮาก็จะชงดีท็อกซ์นะคะ ใส่น้ำ 150 ml นะคะ ทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาคลี่ปรุบปรับ หุ่นดีเลยจ้า ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ผู้ใดสนใจอยากกินทักมาเด้อจ้า